ฮัลโหล เจ๊ แป๊บนึงนะ ฮึบ เอิ่ม เอิ่ม คุณแม่ เน็ตหลุดไหมน่ะ กีนาตาเลียเผลอไปกดไอ แชร์ Wi-Fi <laughs> แชร์เน็ต คืองี้ รู้สึกเหมือนเน็ตช้าเลย เน็ตช้าใช่ปะเน็ตช้าไหม ช้าแน่เลยอ่ะทำไมกัน หรือเพราะว่าวันนี้ฟ้าครึ้มฝนฟ้าคะนอง ไม่เราฝนไม่ตกฟ้ามันร้องเฉยๆแป๊บนึงนะ เอ๊ะเปิดไมค์ยังอ่ะ เดี๋ยวเด้อ เอาเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วใช่ไหม เปิดแล้วทำไมมันเน็ตมันแดงวะงง ตอนเปิดตอนแรกมันก็เขียวอยู่เนี่ย จะเอาไงวะฮะเอาไงวะ โอเคฉันเปิดลืมปิดเสียงอีกแล้วเวนเอ้ย ตัวกระตุกอีกแล้วโว้ยทำไมวะ <laughs> คือ กระตุกหนักมาก ทำไมอะ ตัวกระตุกอีกแล้วชีวิต <laughs> โอเค คือเดี๋ยวทุกคนฟังเสียงนาตาเลียไปก่อน <laughs> คืองี้นาตาเลียอันนี้ ซิมมาใช่ <laughs> เสียงเป็นไงอ่ะ เสียงกระตุกป้าฟังนาตาเลียรู้เรื่องไหม <laughs> โอ้ยเศร้าเด้เศร้าเศร้าสูอะไรอ่ะ <laughs> ทำไมเป็นงั้นอ่ะ ตอนแรกตอนเปิดตอนแรกมันเขียวนะไอ้ที่นาตาเลียดูในสัญญาณอ่ะมันเขียวอยู่แต่พอเปิด loading ปุ๊บ แม่งอันนี้เลยไม่เขียวเลย <laughs> มันเนี่ย มันแดงเลย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะคะทุกคนดิฉันต้องทำยังไงหืม สงสัยอันนี้มานานแล้วไหนดูสิ คุณภาพไม่ ทำไมฉันต้องมีปัญหาเรื่องเน็ตทุกวันทุกคืนทุกเวลา why เน็ตด้วย ฮะอะไรคือเน็ต <laughs> คือนาตาเลียซื้อไอตัวเน็ตซิมเน็ตมาแล้วทีเนี้ยก็เลยนั่งลงทะเบียนซิมอยู่มันก็เลยมาช้าหน่อย แต่แบบ เอ้ยทำไงกับชีวิตดีจะได้เล่นเกมไหมคะทุกคน <laughs> หรือจะได้รีเครื่องอีกวะเนี่ยจริงปะ โยหนู ทำไมมันยังแดง มันเป็นอะไรแกเป็นอะไร แกต้องการอะไรจากฉันน่ะ เรียนอันนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่งว่าจะมาสุ่มเกมคือจะต้องได้เล่นเกมสักเกมแล้ววะเนี่ยไม่รู้อ่ะ <laughs> นาตาเลียบอกซีโอแป๊บจะ นาตาเลียจะทำอะไรกดปิดเสียงแล้วไปกดปิดเน็ตเพื่อ <laughs> ทำไงดี เดี๋ยวนะ หมุนติ้วเลยเหรอ แย่เลย ทำไงดีตอนนั้นปรับเขาบอกว่าเน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยวนะชึบ ลองปิดสักอย่างสองอย่างแต่ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะคือแบบเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บเข้า stream เลย ไม่ <laughs> ได้เปิดอะไรเลย งงอ่ะอะไรมันทำให้เป็นอย่างนั้นนะหรือนาตาเลียควรต้องรีเครื่องหรอหรือยังไง ก็ใช้ของทรูอยู่นะตอนเนี้ย เบอร์อะไรวะ <laughs> เบอร์อะไรอ่ะ นาตาเลียดูก่อนคือแบบว่าแบบมาปุ๊บใช้เลยอะไรเงี้ย <laughs> มาปุ๊บใช้เลยอ่ะมันใจร้ายจังทำไมมันใจร้ายอย่างเงี้ยเบอร์อะไรวะนี่เบอร์อะไรเนี่ย นี่เบอร์ อยากแค่บางอันอ่ะ ไม่ได้นาตาเลียทำไงดี โว้ย ทำไงดีทำไงดีทำไงดี เดี๋ยวนะขอเวลา นาตาเลียเนี่ยลงทะเบียนซิมแล้วใช่ไหมแล้วก็ตรวจอะไรเรียบร้อยคือมันนานเพราะว่าแบบ นานเพราะลงทะเบียนซิมนี่แหละ <laughs> มันนาก็เลยก็กดเปิดปิดเครื่องนะคะเรียบร้อยแล้วนี่ก็ไม่ได้แบบว่า ลงทะเบียนเสร็จแล้วใช้เลยนี่งานได้มา นาตาเลียรีหลายรอบแล้วนะ <laughs> ไอ้ท้อ เครือข่ายมือถือ ใช้ เดี๋ยวนะนาตาเลียไปตั้งค่า Wi-Fi ก่อน เดี๋ยวตั้งค่าไว้ก่อนแล้วกัน แชร์อุปกรณ์หนึ่งอุปกรณ์แชร์รหัสดีเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะ นะฮะ เราจะได้เล่นไหม <laughs> สุดยอดไปเลยท่านผู้ชมนะคะนาตาเลียแบบว่าตีกันเน็ตทุกวันเลยคอนเทนต์ของนาตาเลียส่วนมากเนี่ยแหละตีกันเน็ต ชีวิต <laughs> เดี๋ยวนะ เอ้ยทำไมมันแดงคะคุณพี่ หืม หรือเพราะวันนี้มันอันนี้หรอมันแบบ เน็ตมันแบบไม่ใช่ดิวันนี้วันมันแบบว่านี้หรอ คือตอนเมื่อตอนเย็นอะนาตาเลียจะออกไปซื้อของสิ่งที่เกิดขึ้นกับนาตาเลียก็คือ ฟ้าร้องร้องแบบน่ากลัวมากอะเหมือนฝนจะตกอะแต่ก็ไม่ตกนะ หมุนขนาดหนักโอ้ยโมโหอะ <laughs> งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ไหวกดหนึ่งไม่ไหวกดสองกดสองค่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวนาตาเลียไปรีแป๊บเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนึง <laughs> งั้น เดี๋ยวนาตาเลียไปรีทั้งคอมทั้ง รีทั้งคอมทั้งโทรศัพท์เลยอะ ไปรีเครื่องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรีเครื่องแป๊บหนึ่ง หมุนขนาดนัก